กราฟแท่งนั้นมีหลายแบบ คุณรู้ไหมครับว่าใช้แบบไหนแล้วเข้าใจง่าย แบบไหนควรหลีกเลี่ยง วันนี้เราจะมาพูดคุยถึงกราฟแท่งหรือ bar chart แบบเน้นๆกันครับ ตัวอย่างที่ หนึ่ง วิธีการใช้ความกว้างของกราฟแท่ง กราฟแท่งด้านซ้ายเนี่ยจะดูเล็กเกินไปนะครับ ส่วนตรงกลางเนี่ยจะดูกว้างเกินไป ส่วนด้านขวามือเนี่ยนะครับจะค่อนข้างพอดี เรียกว่า Goldilocks หนาพอดีกับช่องว่างนะครับ ซึ่งจะทำให้คนดูเนี่ยเข้าใจข้อมูลได้อย่างรวดเร็ว ตัวอย่างต่อไปนะครับ จะเป็นตัวอย่างการเปรียบเทียบกราฟแท่งแนวตั้งแบบหลายประเภทนะครับ ถ้าเป็นด้านซ้ายมือเนี่ยเปรียบเทียบแนวตั้งแบบประเภทเดียวจะดูได้ค่อนข้างง่ายนะครับ ตัวอย่างตรงกลางจะเป็นแบบสองประเภท ก็เปรียบเทียบได้ค่อนข้างดี และแต่เราอาจจะต้องใช้สีที่แตกต่างกันนิดนึงนะครับ เพื่อจะได้ดูได้ค่อนข้างง่าย แต่ถ้าเริ่มมีหลายประเภทอย่างตัวอย่างด้านขวามือแล้วเนี่ยควรเลี่ยงนะครับ เพราะว่าสายตามนุษย์เราเนี่ยสับสนได้ค่อนข้างง่าย อาจจะต้องเปลี่ยนวิธีการนำเสนอข้อมูลนะครับ ตัวอย่างต่อไปนะครับ Stack Bar Chart ใช้สำหรับแสดงยอดรวมและองค์ประกอบภายในแต่ละแท่งได้ค่อนข้างดี แต่ปัญหาคืออาจจะเปรียบเทียบค่าหมวดหมู่ค่อนข้างลำบากนะครับ อย่างตัวอย่างด้านซ้ายเนี่ยจะแสดงให้เห็นว่าด้านล่างสุดที่ไฮไลท์จะเปรียบเทียบได้ค่อนข้างดีเพราะ baseline เดียวกัน แต่ด้านขวามือนะครับ พอสิ่งที่จะไฮไลท์และเปรียบเทียบกันเนี่ยจะดูค่อนข้างลำบากแหละเพราะ baseline ไม่เท่ากัน แต่ก็ยังมีข้อดีทำให้เรามองภาพรวมในแต่ละแท่งแต่ละองค์ประกอบข้างในเนี่ยได้อย่างรวดเร็ว กราฟต่อไป waterfall chart หรือกราฟน้ำตกนะครับ ข้อดีของกราฟนี้เนี่ยก็คือไว้สำหรับตีความได้ค่อนข้างรวดเร็วสำหรับการ movement ต่างๆ มีการเพิ่มการลด เช่น งบประมาณจำนวนพนักงานกำไรขาดทุนนะครับ อย่างตัวอย่างนี้เนี่ยก็จะเป็นจำนวนพนักงานตอนต้นปี แล้วก็ระหว่างปีเนี่ยอาจจะมีการจ้างเพิ่ม มีการเอาออกเนาะหรือมีการเข้ามาออกไประหว่างปีเนี่ยก็จะทำให้เห็นผลรวมตอนสิ้นสุดปีเนี่ยว่าเหลือพนักงานเท่าไหร่ กราฟนี้เนี่ยก็สามารถแสดงผลและเข้าใจได้ค่อนข้างรวดเร็วนะครับ กราฟต่อไปนะครับจะเป็นกราฟแท่งแนวนอน หรือ horizontal bar chart ข้อดีของมันเนี่ยก็คือจะทำให้เราอ่านข้อมูลที่เป็นชื่อหมวดหมู่ได้ค่อนข้างง่าย เพราะว่ามีพื้นที่ด้านซ้ายมือเนี่ยให้เราพิมพ์ได้ค่อนข้างเยอะนะครับ ก็สามารถใช้ได้ทั้ง single series two series หรือ multiple series ใช้ได้หมดเลยนะครับ ตัวอย่างสุดท้ายนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ stack bar chart ก็คือกราฟที่สามารถแสดง percentage ของแต่ละหมวดหมู่นะครับ อันนี้เนี่ยจะไว้เปรียบเทียบสัดส่วนของแต่ละหมวดหมู่ได้ค่อนข้างดี แต่เราควรจะใช้ความยาวให้ชัด สีให้แตกต่าง เพื่อให้สมองเนี่ยเราเข้าใจง่ายนะครับ กราฟที่ผมพูดไปทั้งหมดจะสรุปไว้อยู่ในรูปภาพนี้รูปภาพเดียวนะครับ ก็สามารถแคปหน้าจอเก็บไว้ได้ จริงๆแล้วยังมีกราฟแท่งหรือกราฟอื่นอีกหลายประเภทนะครับ ที่ผมไม่ได้นำมาพูด เพราะว่ามีเยอะมาก แต่ว่าผมจะยกตัวอย่างเฉพาะสิ่งที่ผมใช้บ่อยๆ ไว้ในคลิปนี้แล้วกันนะครับ คุณเคยใช้กราฟแท่งแบบไหนบ่อยที่สุดครับ คอมเมนต์เข้ามาแชร์ให้ผมฟังหน่อย และถ้าหากคุณชอบคลิปแบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ให้ด้วยนะครับ